ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงใจ แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่มีเราเท่านั้นเข้าใจ ทั้งที่แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไหร่ ต้องกลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบคำตอบเหมือนกัน เราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไป จากความรู้สึกดีๆ ขอบคุณมากนะครับผม หวังสักเสี้ยวนาที จะมีคนเห็นด้วยกับเรา ไม่ค่อยว่าอะไรเธอรู้ว่าเรามีใจกันมากมายอยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร กลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งฉันถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบคำตอบ เหมือนกันทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่ นั้น จะมี ไหมสักวัน ได้เผยมันไป จากความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า ช่างน่าเจ็บปวดจริงๆ No.
เราทำไม่ดียังไง แต่ก็รู้ว่าเราห่วงใย แต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้นแค่จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆ
ขอบคุณครับผมขอบคุณดิวด้วยครับผม <laughs> ทำไมดิวอินเหรอ <laughs> ดิวอิน
รู้สึกว่า เอ๊ะ จะลาไปเรียนหมอหรือเปล่าฟลุค
คือจริงๆแล้วเนี่ย ที่ที่ดูเหมือนแบบเศร้านะจริงๆคือฟุกมีความลับอย่างหนึ่งคือว่าจริงๆเนี่ยฟุกเนี่ยกำลังจะไปร่วมงานกับที่เอ่อนิวยอร์ก
Ear
<laughs> นิวยอร์ก
near yeah
เออ <laughs> แค่นั้นแหละ
ไม่ไม่คือฟังแล้วแบบ เฮ้ย ตอนแรกก็เตรียมกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวดิวขึ้นมาท้ายเพลงนะ พอฟังปุ๊บ
ใช่
เฮ้ย ฟลุคกำลังอินกับแฟนคลับอยู่ นี่เพื่อนถึงขั้นไม่กล้าขึ้นเลยนะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะฟุกกำลังกินกับแฟนคลับ
อินอินอินกำลังแบบว่าส่งต่อ
อินกับแฟนคลับ
moment ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันอยู่
ใจหายเลยนึกว่านึกว่ารู้ความจริง <laughs> พูดเล่น เพราะมากเลยอ่ะจริงๆดิวโหถ้าถ้าเกิดดิวแบบขึ้นมานะ
เราก็เลย
จะให้แบบทันท่อนที่ฟุกร้องนะฟุกขอขออีกรอบได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่ตรงตรงท่อนฮุกอ่ะดิวร้องนี่
อ่า ยังไงอ่ะ
ทำทำไม่ต้องเก็บ
ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้นี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมาแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวันสักวันที่เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆ เฮ้ย
อ่ะโอ้สุดยอด
เฮ้ย
ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันมานานนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ย ตั้งวงกันเถอะปะเออตั้งวงเดี๋ยวนายเล่นออกป๊อกเก้าแล้วป๊อกแปด
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมขอบคุณดิวมากแล้วก็ฝากเวทีไว้ให้กับดิวด้วยครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณขอบคุณฟลุ๊กด้วยครับผมให้ฟลุ๊กหน่อยแล้ว
ครับ